โครงการลอกหนอง มันสูบน้ำ ออกจากหนอง ไปทอใหญ่ตัวละ ทอเมื่อทำนี่บ่ เนาะ ถ้าไม่เอาคืนซาผมเลยสิบ่ดีก็บ่คือ ทอนเมื่อหรอบ่ เอาคืนซาไม่เห็นไหม ทอใหญ่ดีอยู่ตัวละ สองร้อย สองร้อยเมตรโดยประมาณ โอ้เพิ่นได้โครงการ ลอก หนองของ หนองบัวหลวง หนองบัวหลวงคือได้ลอกทุกทุกปีแท้ โอ้คือดีแท้หนองบัวหลวงนี่ เออข้างวัดนั่นหรือว่าของบ้านโกท่าบ่เหรอ บ่เข้าใจกันละแต่ว่าเห็นอยู่ใต้บ้านหนองบัวหลวงข้างวัดนั่นปีแล้วก็ลอก หนองบักใหญ่นึง โอ้พระเจ้าดำหน้าแล้ว กำลังงาม มันบ่ง่ายคือจังหนาฝนหนาแรงแล้ว เออ เออมองนี่เขาจะเอาอยู่บ่ไปยังให้มันหัวใส่มองนี่ละ อืม เครื่องบักใหญ่เลยคอบักใหญ่เลย โอ้ยมือไหนมันสิหมดดิ เริ่มสูบแต่หมู่บ้าน เนาะ เขาเจ้าเริ่มสูบแต่หมู่บ้านเนาะ มันเริ่มต่ำลงแน่แล้วบ่
บ่แล้ว
อาทิตย์หนึ่งมันสิหมดบ่นี่
โอ้โหแล้ว
ต้องขับไปข้อบ่
บ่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 
มาเบิ่งซื่อ หน้าอยู่ไกลแถวนี้บ่
มาเบิ่งป้า
โอ้ ห่วยมันเป็นแต่มีปลาหลายเลยนะ
หลายแล้วเนาะ
เพิ่งปลาเพิ่งงูเขาว่า
โอ้
งูมัทนั่น อืม เครื่องไง เครื่องไงสิกับบ่ โดนหลอกที่ให้ พอดหามือเห็นผล คือสองมือแล้วนี่ หามือย่างมาก โทษ เครื่องบักยางไงเลย อืม ไอ้พอพญานาคยังบุนี่ น้องไงน้องไง หลอกออกมานี่โอ้ยกวางขวาง เออเขาเอิ้นน้องบัว น้องบัวใต้บ้านธาตุนั่นบ้านธาตุสมบูรณ์ แต่ว่าเป็นของบ้านน้องบัวหลวง วัดบ้านกอกแก้วนั่นวัดบ้านกอกแก้ว นั่นวัดป่าธาตุสมบูรณ์สองวัดที่อยู่ตรงข้ามกันตรงข้ามท้องหน้า อ่า เพิ่นเริ่มเริ่มสูบเมื่อวานนี่ เออเอาลงไปน้ำทาง ข้างคลองข้างทางไป ลงไปข้างใต้สะพานนั่นละน้ำ เออ ปอกไฟก็มีอยู่เด้อนี่ เออ โอ้เพิ่นมางต้นไม้ไปหลายเติบเรารอบ สาเรา คุณ ว่าขันลอกก็ยางงามมันละหญ้ามันหลายเนาะ ทั้งหญ้าทั้งต้นไม้เนาะมันก็ตื้นเขินขึ้นธรรมดาแล้วมันโดนเรา คุณ โอ้ยบ่ฮอดหามือดอก มืออื่นนี่คิดว่า แห้ง มือนี่มือที่สอง เพราะว่ามันเครื่องใหญ่แห้งคุณ เนาะ อ่าคำมันส่งติดตานปุ๊บพระเจ้าก็แม่โคโกยมันก็ไหลลงมาไหลลงมา อ่า บ่ฮอดหามือดอกฝุ่นคนเริ่มมาหาเบิงป่าเบิงหอยเบิง ยังละฝุ่น ที่ชุกชุมของ ผู้ย่างแล้วสัตว์ งูเหี่ยวเกี่ยวกับปลอมกับผู้อื่นบ่อยากแล้ว หลายแน่แน่อืม อืม ฮอดหามือวะ คิดว่าฮอดหามือวะ
หามือ
ฮอดวะ
บ่ฮอดนะ
มืออื่นกับมันแล้วเนาะ
ได้ลอกแล้ว
แต่มือนี่ก็ยังสิแห่งกันเนาะเดี๋ยวเบิ่งเนาะ
แม่นครับ